และเราจะให้ใครมารับผิดชอบเรื่องตึกสตงนี่ใครครับ
คือถ้าสตงไม่รับผิดชอบรัฐบาลก็ต้องเข้ามาจัดการ คุณแพทองธารต้องเข้ามาดูเองด้วยซ้ำเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องคนตาย และเป็นตึกซึ่งเป็นหน่วยงานรัฐ ผมรู้สึกว่ารัฐบาลไม่ทำอะไรเลยนอกจากบอกว่าจะตั้งกรรมการขึ้นมาสอบสวน คือผมว่าในที่สุดแล้วเนี่ยจะเป็นสตงหรือคตงเนี่ยถ้าเราไล่เครือข่ายตัวบุคคลไปเนี่ยนะครับมันไปเชื่อมโยงถึงคนที่เป็นคนใหญ่คนโตของรัฐบาลได้หมดเลยครับผู้ว่าคนนี้ต้องลาออกต้องไม่มีหน้าเป็นผู้ว่าต่ออีกเลยแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียวอะครับเป็นได้ยังไงตึกถล่มขนาดนี้แล้วคุณไม่ทำอะไรเลยอะ
ครับ มันมีส่วนหนึ่งนะที่อยากจะถามผมอยากถามอาจารย์ศิโรตม์ว่า เราจะป้องกันให้ทุนสูญเหรียญหรือการที่ รัฐวิสาหกิจจีนหรือว่าผู้ประกอบการจีนเข้ามาทุ่มตลาดเข้ามาลงทุนในประเทศไทยมหาศาลเนี่ยแล้วเราก็ทำให้ผู้ประกอบการไทยเราสูญเสียโอกาสเนี่ย อาจารย์คิดว่ายังไงครับเรื่องนี้ครับ
คือ ถ้าถามผมเนี่ยนะครับผมคิดว่าการลงทุนแบบ เจ วี หรือ Joint Venture โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่มันมี ที่มันมีเรื่องการก่อสร้างจีนเนี่ยอาจจะต้องอาจจะต้องถูกระงับไปก่อนนะครับเพราะว่าเราเห็นปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วอันนี้ไม่ใช่แปลว่าเราเลือกปฏิบัติกับนักธุรกิจจีนนะครับเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเราไปเลือกปฏิบัติเพราะเขาเป็นนักธุรกิจจีนแต่ว่าในเคสแบบนี้เราเห็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นแล้วจริงๆแล้วมันเป็นปัญหาที่ร้ายแรงจริงๆ
ครับ
นะว่ามันเกิดความสูญเสียขนาดนี้เนี่ยผมคิดว่าโดยเบื้องต้นนะครับถ้าผมเป็นรัฐบาลนะครับผมจะต้องหาทางออกเครื่องมือทางกฎหมายแล้วว่าการลงทุนร่วมในการก่อสร้างกับธุรกิจจีนตอนนี้ต้องหยุดทั้งหมด นะครับแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดเป็นบริษัทนี้นะครับคือ China Railway สิบ สิบเนี่ยนะครับจะต้องถูกหยุดทั้งหมดทันทีนะครับไม่ใช่แค่ขึ้น blacklist นะครับแต่ต้องหยุดทันที นะครับอันนี้คือมาตรฐานขั้นต่ำที่ท่านสุดที่ต้องมีแล้วอันที่สองคือผมคิดว่า เรื่องของการที่มันมีการลงทุนร่วมเกิดขึ้นอย่างมากเนี่ยนะครับเราอาจจะต้องไปแก้กฎหมายเรื่องการลงทุนร่วมแล้วว่ามันเปิดให้มีการลงทุนร่วมแบบที่จริงๆแล้วเนี่ยทุกคนรู้ว่าในในธุรเฉพาะเรื่องก่อสร้างเนี่ยครับไอ้คำว่าการลงทุนร่วมความจริงจริงๆที่เกิดขึ้นคือว่าบริษัทไทยเนี่ยเป็นคนขอโครงการ นะครับแล้วก็เซ้งโครงการให้บริษัทจีน นะครับ
ครับ
โดยบริษัทบริษัทไทยบางทีก็อาจจะว่า เราเราเราตังไม่พอเราทำไม่พอเราต้องดึงจีนมาร่วมทุนเราต้องดึงจีนมาลงทุนร่วมแต่ความเป็นจริงคือทุกวันนี้โครงการจำนวนมากที่เป็น joint venture เนี่ยขอโดยบริษัทไทยนะครับแต่เสร็จแล้วเนี่ยในทางแบบมันคือเซ้งให้จีนทำถ้าอย่างเงี้ยต้องหยุดให้หมดเหมือนกัน
ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าเพราะว่าเมื่อเป็นบริษัทจีนเนี่ยนะครับผมคิดว่า เราควบคุมได้ยากในเคสสตงเราเห็นแล้วมันสิ่งเราต้องควบคุมคือควบคุมผ่านผู้ประกอบการไทยว่าคุณปล่อยโครงการแบบนี้ไม่ได้โครงการลงทุนร่วมที่อ้างว่ามีจีนมาลงทุนร่วมแล้วเกิดความความหละหลวมอย่างเงี้ยผมว่าอาจจะต้องอาจจะต้องหยุดแล้วครับ
สิ่งที่ผมอยากจะเสริมต่อก็คือว่านายหานจื้อเฉียงเนาะเอกอัครราชทูต สาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยได้พูดถึงเรื่องนี้ว่า อยากจะสืบสวนให้เต็มที่ถึงสาเหตุของการที่มีบริษัทจีนเข้ามาร่วมก่อสร้างและมีตึกถล่มเนี่ย ผมก็คิดว่าเราก็น่าจะคุยกับจีนให้ชัดเจนเนาะเพราะว่าเขาก็เปิดโอกาสให้คุย คือผมไม่เห็นรัฐบาลจะพูดอะไรเลยคือตอนเนี้ยเอ่อรัฐบาลจีนก็ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ว่านิ่งนอนใจเนาะไปอยากพยายามจะแก้ปัญหาแต่ว่าความร่วมมืออะไรพวกเนี้ยคือการเปิดเผยข้อมูลเนี่ยเขามีการพูดเนี่ยว่า จะต้องทำความเข้าใจให้ชัดเจนแล้วก็หาต้นตอของปัญหาและเปิดเผยข้อมูลรวมทั้งทำความคนผิดมาลงโทษให้ได้คือเขาพูดชัดเจนเนาะแต่
ครับ
ผมว่าจีนรู้จีนรู้รู้หมดเลยแต่
อืม
ไทยเราไม่รู้ คือไม่ยอมพยายามจะลบรู้
เป็นไปได้ครับ
ไม่ยอมลุกไม่ยอมรับรู้นี่แหละคือปัญหาแหละคือจีนเองก็เป็นประเทศที่ที่ที่โปร่งใสเนาะเขาก็อยากจะแก้ปัญหาตรงนี้เนาะแต่เขาก็บอกว่าเขาทำอะไรไม่ได้ในประเทศไทยอันนี้ที่ผมฟังข่าวมาเนาะผมอยากถามอาจารย์ให้วิเคราะห์ต่อว่า
เป็นไปได้ ครับ อืม ครับ
กรณีอย่างนี้ในประเทศไทยเนี่ยคนที่จะต้องมีออกหน้ามาเลยเนี่ยแล้วมาบอกว่าจะทำเรื่องนี้ให้โปร่งใสมันน่าจะเป็นใครครับรัฐมนตรีมหาดไทยนายกรัฐมนตรีหรือแม้กระทั่งสตงเองทำไมเขา ที่จริงสตงผู้ว่าสตงต้องไปที่ไซต์งานก่อสร้างทุกวันนะ
อืม
ถ้าเป็นผมนะ
ใช่ครับ
<laughs> แล้วผมก็ต้องดูแลการบริหารจัดการแล้วผมว่าเอ้ยมีอะไรเดี๋ยวผมช่วยเต็มที่อันนี้ผู้ว่าสตงนี่ไม่โผล่หน้ามาสักวันตอนนี้ยังไม่โผล่หน้าเลยให้รองสตงมา แล้วเราจะให้ใครมารับผิดชอบเรื่อง ตึกสตงนี่เป็นคนจัดการทั้งหมดเลยครับใครครับ
คือ คือถ้าสตงไม่รับผิดชอบรัฐบาลก็ต้องเข้ามาจัดการใช่ไหมคือ คือตอนนี้ผมว่าผู้ว่าสตงเนี่ยเราหวังอะไรจากเขาไม่ได้เพราะเขาเลี่ยงความรับผิดชอบอย่างเดียว แล้วเขาไม่อายที่จะเลี่ยงความรับผิดชอบแล้วเขากล้าพูดเรื่องเท็จด้วยอย่างเช่นเขาบอกว่าเขาไปที่จุดเกิดเหตุทุกวัน ซึ่งทุกคนก็รู้ว่าเขาไม่ได้ไปสื่อก็รู้ว่าเขาไม่ได้ไปนะครับประชาชนในจุดเกิดเหตุก็รู้ว่าเขาไม่ได้ไปมันผู้ว่าสตงเนี่ยผมว่าเลยจุดที่จะคุยรู้เรื่องแล้วคนที่จะต้องเข้ามาสร้างความโปร่งใสและตรวจสอบเรื่องนี้ต้องเป็นรัฐบาลนะครับรัฐมนตรีมหาดไทยต้องเข้ามาดูแล้วจริงๆเรื่องแบบนี้คุณแพทองธารต้องเข้ามาดูเองด้วยซ้ำนะครับคุณแพทองธารต้องเข้ามาดูเองด้วยซ้ำเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องคน ตายนะครับเป็นเรื่องที่ตึกทั้งตึกมันพังแล้วเป็นตึกซึ่งเป็นหน่วยงานรัฐ ผมว่าสิ่งที่คุณธานีถามได้ดีคือวันนี้รัฐบาลทำอะไรผมรู้สึกว่ารัฐบาลไม่ทำอะไรเลยนอกจากบอกว่าจะตั้งกรรมการขึ้นมาสอบสวน สิ่งที่คุณแพทองธารทำทำตอนนี้มีแค่พูดว่าจะตั้งกรรมการขึ้นมาสอบสวนแต่ไม่ได้ทำอะไรมากกว่านั้นเลยผมว่ามันสำหรับผมเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องน่าอายมากนะครับที่ตอนนี้ประชาชนเห็นการทุจริตเรื่องการแก้แบบเห็นการปลอมลายเซ็นคนรับรองแบบเห็นการมั่วชื่อคนที่ควบคุมงานก่อสร้าง โดยที่ไม่ได้มาจากการทำหน้าที่ของรัฐบาลในการเปิดเผยพวกนี้ให้เราฟัง คือวันนี้เรื่องในเรื่องตึกถล่มนะครับ เราเหมือนไม่มีรัฐบาลจัดการเรื่องนี้ครับอย่างสมมติเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในประเทศจีนเนี่ยนะครับ
อืม
รัฐบาลจีนเขาจะเข้ามาดูเขาจะส่งเจ้าหน้าที่มาดูจะเป็นเจ้าหน้าที่ระดับส่วนกลางหรือว่าเจ้าหน้าที่ระดับท้องถิ่นเนี่ยจะเข้ามาดูอย่างเข้มงวดแต่ของเราไม่มีเลยอาจารย์ชัชชาติเป็นผู้ว่าแต่แกก็ดูแค่เรื่องการกู้ซากแกไม่ได้มีอำนาจจะอะไรจะไปดูมากกว่านั้นเพราะฉะนั้นสตงเนี่ยเบื้องต้นรัฐมนตรีมหาดไทยต้องเข้ามาดูได้แล้ว นะครับรัฐมนตรีมหาดไทยต้องเข้ามาดูแล้วนายกก็ต้องเข้ามาดูด้วย วันนี้นายกทำตัวขาลอยทำตัวตีนลอยจากเรื่องนี้ซึ่งไม่ได้นะครับเรื่องนี้ใหญ่ แล้วเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันมีมันมีตึกที่ถูกสร้างโดยโดยกลุ่มจีนแบบนี้อีกกี่กลุ่ม ใช่ไหมครับแม้กระทั่งอาคารสตงเองหลายจุดที่มีการแฉกันเนี่ยว่าหลายจุดสร้างแล้วก็ทิ้งงานสร้างแล้วก็ทิ้งงานอย่างที่พะเยาที่อะไรต่างมันก็มีอย่างนี้อีกตั้งหลายจุดนายกตอนนี้ทำอะไรเนี่ยผมว่าอันนี้แหละคือสิ่งที่ต้องถามนายกรับผิดชอบอะไรกับเรื่องนี้ไหมเราไม่ต้องบอกนะครับว่าตึกนี้ไม่ได้สร้างในดิฉันคำพูดว่าตึกนี้ไม่ได้สร้างโดยฉันหรืออนุมัติโดยฉันเนี่ยไม่ไม่ไม่ใช่สิ่งที่คุณมีสิทธิ์จะพูดตึกทั้งหมดจะอนุมัติโดยใครไม่ใช่ประเด็นนะเมื่อมันเกิดปัญหาคนเป็นผู้นำประเทศคุณต้องมารับผิดชอบคุณต้องมาหาทางแก้ปัญหาจะสร้างโดยใครเนี่ยไม่ใช่ประเด็นไม่ใช่ข้อแก้ตัว วันนี้เรามีคนที่แก้ตัวเยอะแต่เรามีคนที่ทำเรื่องนี้น้อยครับแล้วกลายเป็นคนที่ทำเยอะนี่คือคนที่เป็นประชาชนเท่านั้นที่ทำไม่ใช่คนมีอำนาจ นี่คือแบบมันแย่ครับคุณธานีเรื่องนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ ผม ผม ผมเห็นอาจารย์ศิโรตม์วิเคราะห์นี้ผมก็รู้สึกเห็นด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็อยากจะให้อาจารย์ช่วยพูดต่อนิดหนึ่งนะครับ สตงเนี่ยผมไม่มีความรู้พอเนาะ แล้วก็มีคตง แล้วหน่วยงาน สอง หน่วยงานเนี่ยมันมีความรับผิดชอบอะไรแค่ไหนอย่างไรครับ คตงน่าจะใหญ่กว่าใช่ไหมครับ แล้ว แล้วทำไมคตงก็ไม่เห็นมี ประธานคตงนี่คือใครครับ แล้วทำไมเขาเฉย ๆ ไม่เกี่ยวข้องกันหรือครับ หรือยังไงครับ
ผมผมเข้าใจว่าประธานคตงเนี่ยเป็น สายตรงพลเอกประยุทธ์ซึ่งอาจจะเป็นคนที่ทำเป็นเรื่องที่ทำให้คนไม่อยากไปแตะ นะครับเพราะว่ารัฐบาลนี้ที่มาที่มาก็มีความ
อ๋อ
แม้กระทั่งผู้ว่าสตงเองทุกเขาก็ยอมรับยังเปิดเผยว่าเขาสนิทกับรองนายกคือผมว่าในที่สุดแล้วเนี่ยจะเป็นสตงหรือคตงเนี่ยถ้าเราไล่เครือข่ายตัวบุคคลไปเนี่ยนะครับ มันไปเชื่อมโยงถึงคนที่เป็นคนใหญ่คนโตของรัฐบาลได้หมดเลยครับ อย่างเช่นผู้ว่าสตงกับคุณอนุทินเขาก็ยอมรับว่าเขาสนิทกันแต่เขาบอกว่าถึงสนิทก็ไม่มีผลอะไรแต่ในบ้านเราเนี่ยความสนิทกับนักการเมืองระดับรองนายกนะครับในกรณีสตงหรือว่าในกรณีกรณีประธานคตงเนี่ยสนิทกับอดีตนายกเนี่ยมันมีผลต่อทุกเรื่องในประเทศนี้อย่างแน่นอนนะครับทีนี้ทีนี้เรื่องสตงเนี่ยครับผมคิดว่าสตงเนี่ยเขาเป็นเป็นเหมือนกับ
อืม อืม อือฮึ
งานฝ่ายบริหารของการของการตรวจสอบเรื่องการใช้เงินเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องการสร้างตึกเนี่ยมันจะเป็นความรับผิดชอบของเขาโดยตรงมากกว่านะครับมากกว่าเป็นเรื่องคตงคตงจะดูเรื่องนโยบายแบบกว้างๆนะครับแต่สตงเนี่ยครับจะต้องเป็นคนที่รับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรงนั้นถ้าจะเอาจำเลยเนี่ยผมว่าสตงเป็นจำเลยอันดับหนึ่งคตงเนี่ยอาจจะเป็นจำเลยอันดับสองที่มันไกลนะครับแต่สตงเนี่ยคือจำเลยอันดับหนึ่งอันนี้ปฏิเสธไม่ได้ครับ
อืม อืม
ที่ของเราเนี่ยแม้กระทั่งจำเลยอันดับหนึ่งคือผู้ว่าเนี่ยยังไม่รับผิดชอบอะไรเลยเนี่ยคตงซึ่งแบบเป็นเป็นเป็นเหมือนเทวดาอยู่อีกชั้นหนึ่งเนี่ยนะครับยิ่งยากขึ้นไปอีกนะครับแต่สำหรับสตงสำหรับผู้ว่าเนี่ยผมว่าจะต้องรับผิดชอบนะผู้ว่าผู้ว่าคนนี้ต้องลาออกคือคือต้องไม่มีหน้าเป็นผู้ว่าต่ออีกเลยแม้แต่แม้แต่เสี้ยววินาทีเดียวอะครับ
ครับ <chuckles> ครับ ครับ
เป็นได้ยังไงตึกถล่มขนาดนี้แล้วคุณไม่ทำอะไรเลยอะ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร